ครับก็มาถึงอีกตัวหนึ่งนะครับงานคาร์บอนเคฟล่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผ้านำเข้าจากต่างประเทศนะครับพรีเมียมเกรดนะครับแล้วก็อะไหล่หรือ part นะครับหรือชิ้นส่วนของรถนะครับของ Honda ตัวนี้นะครับเป็น Honda Forza นะครับ Forza สามร้อย เป็นรุ่นปัจจุบันนะครับก็เบิกมาจาก ศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆชิ้นนะครับผ่านการตรวจสอบและกระบวนการ คิว ซี ในทุกๆขั้นตอนตั้งแต่นำสินค้าเข้าไปที่โรงงานจนถึงกระบวนการสุดท้ายที่โรงงานส่งร้านของเรานะครับนี่คือชั้นที่สองนะครับอ่า ก็จะมี serial number มี part เอ่อ number แล้วก็มีบาร์โค้ดตรงนี้นะครับแล้วก็มีแบรนด์ของ Billion Racing นั่นเองนะครับ ต่อไปชั้นที่สามนะครับชั้นที่สามแล้วก็จะห่อหุ้มด้วย ถุงพลาสติกนะครับเป็น แกงเรานี่แหละนะครับ แต่เวลาเราส่งให้ลูกค้านะครับเราก็จะใช้ กันกระแทกนะครับ Air Bubble นะครับพันอย่างหนาที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะครับเรามาดูเนื้องานกันนะครับชิ้นงานของ ฝาถังน้ำมันของตัว Forza สามร้อย รุ่นปัจจุบันนะครับรุ่นล่าสุดนะครับ นี่คืองานพรีเมียมเกรดนะครับตั้งแต่ชิ้นงานนะครับชิ้นงานออกจากโรงงานออกจากศูนย์นะครับจนถึง ผ้าที่นำเข้านะครับที่เป็นเกรดที่พรีเมียมที่สุดนะครับแล้วก็มี กรรมวิธีและกระบวนการหรือโน้ตฮาวของโรงงานเองที่สามารถผลิตชิ้นงานได้อย่างมีคุณภาพและยอดเยี่ยมนะครับดูจาก ลวดลายนะครับ alignment ก็คือเส้นนะครับอันนี้คือผลงานอของ ลายสองนะครับ ก็จะมีเส้น alignment หรือเส้นตรงตรงนี้นะครับเป็นคู่ขนานกันไปนะครับ ตัวนี้จะไม่มีบิดพริ้วแม้แต่องศาเดียวนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับจะไม่มีรอยตามดจะไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้นนะครับ เงางามงานคุณภาพนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าขอบก็จะ มีการเก็บขอบอย่างเรียบร้อยนะครับ จะไม่มีครีบไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะรับงานมาที่ร้านเราจะตรวจสอบคุณภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวไหนที่มีครีบมี รอยกระดำกระด่างนะครับมีจุดแม้แต่นิดเดียวเราก็จะคืนสินค้าให้โรงงานนำไปซ่อมนะครับ ข้างหลังนะครับข้างหลังก็จะมีความสะอาดเรียบร้อยดีมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีการติดแบรนด์ของ Billion Racing ไว้นะครับ ราคาของเราก็เดี๋ยวไปส่องในเว็บเองนะครับที่ Billion Shop นะครับ Lazada แล้วก็ Billion Shop สองพันยี่สิบ ใน Shopee นะครับราคาก็เป็นกันเองนะครับราคาตลาดทั่วไปแต่คุณภาพพรีเมียมมากๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ